สวัสดีค่ะสวัสดีน้องกันน้องฤทธิ์นะคะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ขอเล่นมุกหน่อยละกัน ดีใจมากที่วันนี้ได้มาเยือนเรือยอชของน้องฤทธิ์
อะไรคืออะไรครับ
ก็ด้านหลังเพิ่นทีละเนี่ย ของไผ่
อ๋อเรือยอชต์ของฤทธิ์
อ่า
ทำไมถึงเป็นเรือยอชต์ของฤทธิ์ฮะ
ฤทธิ์ดูรวยอะค่ะ
<laughs>
แซวเล่น
ฤทธิ์ดูเลยเอาอย่างนี้เลยเอาดื้อๆเลยโอ้โหไม่ใช่หรอกครับ
เขาแซวเล่น
ครับอืม
ของลิศน่าจะเป็นเรือเรือพายมากกว่าครับ
เรือพายครับ
ครับผม
ได้เรือพายก็โอเคแล้วอืมแหมไปไปเรือพายด้วยกันไหมล่ะเออ
พี่ฤทธิ์วาเลนไทน์อ่ะให้
ครับผม
โอ้โหจริงไหมฮะ
ของเขา
โอ้ขอบคุณครับเอาจริงนะเนี่ย
ของ เอาเราไม่รู้ใครอ่ะก่อน
<laughs> เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้
เซอร์ไหมค่ะก่อนอ่ะเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตวันนี้ปกติก็ร้องตามงานวันนี้มาร้องริม
ครับ
ใช่ครับ คือการได้มีโอกาสร่วมงานกับ เอ ไทม์ หลายหลายครั้งแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอ่อเป็นบรรยากาศที่แบบชิลมากๆนะครับท่ามกลางริมริมทะเลนะครับผมก็ก็วันนี้บรรยากาศดีมากตั้งแต่ช่วงเย็นๆก็มีเริ่มมีการเริ่มคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมของเราเป็นช่วงแบบกลางๆเนาะ
ใช่
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่หลับนะครับผม
พี่กันอะโอเคแต่พี่ฤทธิ์ไม่ค่อยเจอกับเอไทม์ไงแล้วก็ทะเลด้วย
ใช่ จริงๆลิก็เอ่อไม่ไม่ได้ร่วมงานอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ร่วมงานกับเอทาม
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ไม่ได้ร่วมกับเอทามบ่อยเหมือนกับกันใช่ครับก็วันนี้ก็อาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบว่าเอ๊ะโชว์ไปจะเป็นยังไงเพราะว่าอ่าไม่รู้ว่าแฟนๆ เอไทม์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแฟนๆ Exact เราไหมเนาะว่าแบบว่าแบบจะสนุกได้เหมือนกันไหมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ลองดูนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากคือแบบ
ค่ะ
ใช่
ข้างหน้าก็คงแบบสนุกกับดนตรีอะแต่ข้างหลังเนี่ยลมโกกแบบพร้อมที่จะนอนเต็มที่เลย
ชิลมาก
นะฮะ
แต่ตัวเองไม่ต้องห่วงนะเขาเช็คให้เราว่าแฟนคลับแน่น
โว้
ไม่เหงาไม่เหงา
ผมชอบชุดลิ้นนะครับ
ใช่ดูชุดลิศ
ว่าว่าแล้วเดี๋ยว
ขอซูมชุดลิศหน่อยสิคะ
ว่าแล้วมันต้องมาเรื่องนี้ว่าแล้ว
ไม่จริงๆประทับใจตั้งแต่หก
น่ารักนะครับน่ารักนะ
แต่ลิศมันคุมสีไปปะ
ไม่ใช่ คือมันมีที่มาครับคือวันนี้เนี่ยเขาจะให้ธีมสีมาของนักร้องแต่ละคนมา
ครับ
อย่างกันนะสีอะไร
อ่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินของลิศก็คือได้สีส้มมา
อ่า
แล้วก็คือเขาก็จัดชุดมาให้แล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่ลิศก็คงไม่มีใครแบบสามารถใส่ชุดนี้ได้แล้ว
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
แล้ว คือตอนแรกผมเตรียมน้ำเงินเข้มมาครับ
ครับ
ปุ๊บพอเห็น <laughs> พอไปเจอสะพายสีส้มขนาดนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ สีกันจืดเลย
ผมก็ จืดเลยครับผมผมเลยแบบเออเออเอานี่แหละ
จืดเลยสี แต่แต่กันแต่กันก็ไม่เบานะฮะคือกันกันคิดว่าจะมางานริมทะเลกันก็ไปเดินชมดอกไม้มาก่อนไปสวนพฤกษชาติมา
อันนี้ค่ะดูดูเออ
เขาไปสวนพฤกษชาติมา
ลิศครับ
ชอบจังเลยใครติดให้เนี่ย
อันนี้ถามว่าผมทำเพื่อลิศนะครับเนี่ยคือผมขึ้นมา featuring กับลิศ
คือจะได้ จะได้รับกัน
เพราะชุดนี้ครับผม
ใส่กับอันนี้คือเราใส่คู่กันแค่ชุดเดียว
อ่ามีหลายชุดมีหลายชุดมีหลายชุดมีหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอดึกกว่านี้เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนชุดอีก
อ่า
เป็นใน part รวมกับคนอื่นอีก
ชุดว่ายน้ำ
ชุดใช่ก็คือ
ไม่มีนะครับชุดว่ายน้ำไม่มี
ครับ
เอ้ยหรือว่าจะถอดเสื้อหมดเลย
กลัวคนดูหัวใจจะวายไปก่อนแล้วกันครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าอ้าวเอ๊ะทำไมเห็นตัวเล็กๆทำไมลงพุง
เมา
ครับผม
หลอม featuring กับใครบ้างคะนภัทร
ก็ วันนี้มี featuring กับลิศครับเป็นเป็น
เออ
part แบบว่าน่ารักน่ารักเต้นเต้นกันนิดหน่อยเต้นนะครับผมแล้วก็จะมี
อะไรอ่ะ
featuring กับเอ่อพี่จิ๋วด้วย
อ่า
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเป็นเป็นนักร้องในดวงใจที่รอ featuring มานานมากๆครับผม
ยอดพลังเสียง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าน้องฤทธิ์ featuring กับใครบ้างคะ
ของลิศก็วันนี้ก็คือ featuring กับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี part ที่รวมกันระหว่างลิศกันแล้วก็โดมแล้วก็พี่ฮั่น
โดมฮั่น
อ่า
ใช่เป็น part แบบว่าสี่คนมาเต้นสนุกสนุกพาทุกคนบิวอัพทุกคนขึ้นมาใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแฟนคลับก็กรี๊ดเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้ร้องด้วยกันเนาะ
จริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยเนาะ
ไม่มีงานเอ่อไม่ค่อยบ่อยแต่ว่า
แต่ถ้าช่วงแรกๆจะบ่อยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่งานนี้น่าจะสนุก
เออ ครับผมเพราะว่าเราเราก็เตรียมโชว์พิเศษมา
นะครับ เราเราเราเรื่องร้องเราไม่ค่อยเตรียมอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ไอเรื่องเรื่องระหว่างร้องเนี่ยเรื่องขั้นระหว่างร้องเนี่ยโอ้โหจัดมาเต็มที่วันนี้
เป๊ะมากครับวันนี้ครับ
ฮะ
เหรอคะทอล์กโชว์ไปเลย
ใช่ครับ
ครับอย่าเพิ่งบอกเขานะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นเวที
อืม
ผมกลัวเขาดับไมค์เรามากอย่างเงี้ยครับเพราะไอ้ไทม์เขาจะเป็นอะไรที่เป๊ะ
คือเขาให้เขาให้เวลาเขาให้เวลาการกับลิศมาแบบนิดประมาณนึงแต่พวกลิศเตรียมไว้คือให้มาเท่านี้พวกลิศเตรียมไว้เท่านี้
เออคือ คือสคริปต์ที่เขาให้มาเขาจะมีเป็นสคริปต์แบบทางการนิดนึงแต่คือพวกเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ
มันมันไม่ใช่ก็เลยแบบ
มันไม่ใช่ลิศ
มันไม่ใช่พวกเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวอ่ะก็เลย
แต่ว่าเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะครับว่าโอเคไหมไม่ใช่เราแหกกฎเองครับผม
ครับใช่ ฮะอืม
ค่ะซึ่งพี่นกอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ดับไฟทันทีเลยจ้า
ครับเดี๋ยวรอชมดีกว่าครับ
อย่าเลย ครับ
ค่ะเอาหลังจากพระโตโน่บวชได้ไปเยี่ยมท่านนะมั้งคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับแต่ว่าคิดถึงพี่มากเพราะว่าการได้ถ่าย
ค่ะ
คิดถึงหลวงพี่
ถ่าย ไม่คือเราถ่ายเรื่องซิทคอมไง
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แล้วคือปกติเราจะมีบรรยากาศที่แบบหลวงพี่เขามาเออมันเหงา
เหงาเนาะ
อ่า
มากครับมันมันเหงามากจริง
ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ปกติ เออครับอย่าพูดถึงเยอะครับคิดถึง
เขาไม่ได้บิวเล่าให้เฉยเออ
ครับคิดถึงคิดถึง
ให้กันกันกัน
ไม่จริงช่วงนี้
ครับ
เออจริงๆเนาะไปกอง
ช่วงนี้คิดถึงจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ฤทธิ์ล่ะ
ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเหมือนกันเพราะว่าก็เพิ่งได้ใช่เพิ่งเรียนนี่ฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เพิ่งได้ขึ้นมากรุงเทพมาเมื่อเมื่อเมื่อวานคือวันศุกร์แล้วก็อ่ามาวันนี้เลยงาน
เห็นบอกว่าปิดเทอมแล้วจะเป็นเด็กเด็กวัดถาวร
ใช่
เออไปอยู่วัดเลย
คือหลวงพี่สึกแล้วก็ยังเป็นเด็กวัดต่อ
พี่ หลวงพี่หลวงพี่โน่สึกแล้วไหมตอนนั้นสึกแล้วแหละนะฮะ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าฤทธิ์จะมาร่วมแจมซิทคอมรู้พี่น้องระหว่างตัวเองปิดเทอม
ครับ
ยากมาก
เขาบิวให้
<laughs> ครับก็ ก็เอ่อก็ต้องแล้วแต่กระแสประชาชนละกันนะครับ
ให้โหวตมาอย่างนี้บอก
ไม่ไม่ ไม่ได้คือก็หมายถึงว่าอ่า ไม่รู้ว่าปิดเทอมเนี้ยอาจจะมี จะจะว่างได้มาร่วมหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นปิดเทอมก็ช่าง
มีโปรเจกต์ไหมโปรเจกต์
ยังไม่ทราบครับตอนนี้ใช่
เอ่อ
เอาวิชาเรียนก่อนตอนนี้เรียน
ครับ ใช่ตอนนี้ก็คือรอปิดเทอมก่อนแล้วกันครับ ฮะ
ผมรักลิศมากครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนที่ผมจะไม่ทิ้งเขา เราจะมีกันและกันตลอดไป
โอ้กัน
ผมไม่อยากให้เขาร้องไห้เอามาโอบไม่เอาไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
ซึ่งซึ่ง ซึ่งไปละซึ่งไปละ
เวลาเขาพูดอะไรเขาพูดชอบร้องไห้ครับ
ไม่ได้จะร้องไห้ทำไมไม่จะร้องไห้แต่เป็นคนแบบ
อันนี้สนุกสนาน
พูดแล้วแบบมี inner ไงตามตามความรู้สึกตาม feeling ไงก็แบบแสดงออกให้ให้หมด
ค่ะ
อะไร
วาเลนไทน์ตัวเองอยู่ไหนคะ
วาเลนไทน์
ค่ะ
เรียนหนังสือครับ ใช่ครับเรียนหนังสือนะครับ ไม่ได้ไปก็คือได้ไปกินข้าวกับพวกเพื่อนๆไปกันเป็นแก๊งเลยสิบกว่าคนก็คือเหมือนกับว่า
กิ๊กบอก
ไม่ครับไปกันเป็นสิบกว่าคนเลย ในกลุ่มก็มีทั้งแบบมีแฟนแล้วก็ไม่มีแฟนอยู่ในนั้น ไปด้วยกันก็คือเหมือนกับว่าก็แค่
ก็ผสมปนเปกันไป
เออก็คือหาโอกาสพิเศษไปกินข้าวอะไรอย่างนี้แหละ ไม่ได้เราไม่ได้มีคู่อะไรเหมือนใครไง
happy ไหม
ก็มีแบบทำไปกินสเต็กไงวันนั้นก็เลย
ถามว่า happy ไหม
happy ไงก็มีความสุขไปกับเพื่อน
ครับผม
ไปกินสเต็กก็แบบทำสเต็กเป็นรูปหัวใจมาเออ
อ๋อเห็นรูปแล้วครับ น่ารักครับ
ใช่ฮะ
อ่ะตัวเองนะคะ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรอยู่มหาลัยครับอยู่มหาลัยเฮ้ยเดี๋ยวมันวันนั้นวันอะไร
ใช่เหรอ วันวันพฤหัสพฤหัส
อ๋อพระอยู่กองซิทคอมถ่ายละครครับเช้ายันเช้ายันกลางคืนเลยครับ
เหงาเหงา ดอกไม้ได้เยอะเปล่าดอกไม้
ก็มีนิดหน่อยครับมีแฟนๆไปรอให้ที่ที่กองนิดหน่อย
อ๋อ เขาให้ดอกกุหลาบหรือดอกบัว
เราไปไหว้พระทำไมครับฤทธิ์ครับ ก็กุหลาบสิ
<laughs>
ไปหาอยู่แวบๆวาเลนไทน์
ใช่ก็ไปเจอคนนี้ด้วยเขาเอา
ใช่
ของไปให้แล้วอันนี้เขาตาเธอละ
ไม่เห็นแวบมาหาฤทธิ์เลยอะ
อะไรนะ
ก็เธอไม่อยู่ไงเรียนอยู่ไหม
ไม่เห็นแวบมา ก็
แก่นน่ะ
ขอนแก่นไงนั่งเครื่องมา
ไปจะใส่เนาะ
<laughs>
ค่ะก็สรุปว่าโสดเนาะ
ครับผมยังรอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านอยู่นะครับใช่ครับหนึ่งในพันล้านไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ช่วยมาจีบเพื่อนฤทธิ์ไปทีนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ทางบ้านเปี่ยวเหงาอยู่ หรือว่าอาจจะหาคู่ยังไม่ได้สักทีนะครับ
ลิศ
การรับสมัครนะครับตอนนี้
ครับผม
ครับ
เหมือนกันครับลิศก็เหมือนกันรับรับสมัครคนที่ยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไร <laughs> คนที่ยังมีเวลาว่างให้ลิศนะครับผมช่วงเวลามันเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับเพราะว่าลิศเป็นคนที่ทำงานหนักมาก
แม่บ้านเหรอ รับสมัครแม่บ้านเหรอ เออ
นะครับคือลิศเป็นคนที่ ไม่มีเพื่อนอยู่ครับคือเขาไม่มีใครคบนั่นเองกลางคืนเขาจะเขาเข้าตัวบ้านเพื่อนครับเข้าตัวบ้านเพื่อน
การ การ การเกินเกินไปเกินไปมีเพื่อนอยู่
เพราะฉะนั้นหาคนที่ว่างๆเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าให้ลิศหน่อย
ครับ ครับ
ค่ะสรุปตีกันจริงนะคู่นี้เนอะ
ตีครับ
ตีกันครับตีไม่คืออย่าว่าแต่คู่นี้เลยคือแบบอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยพูดดีกันหรอก
ครับผม
เน้นแบบว่าสนุกสนานอย่างนี้กันอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าไม่โกรธไม่โกรธกัน อืมใช่
พรุ่งนี้พี่กันวาโก้
อ่าพรุ่งนี้ไปงานงาน
ไปทำไมใส่เหรอ
ไม่ใช่ครับไปใส่ทำไปเดี๋ยวก็ใส่ได้หรอกลิศวาโก้ของผู้หญิงก็เป็นงานอะไรอ่ะอีเวนต์ครับ
เอาใส่
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ก็ชวนแล้วแต่ว่าเขาเขาไม่ว่าง
จะชวนทำไม
เขาไปกับคนก่อน
กลับบ้านไปเรียนหนังสือไหมหนังสือหนังหามี
ครับก็ รอดูว่าพรุ่งนี้จะร้องเพลงไหวไหม
ครับ
แต่ตื่นเต้นอยู่
ทำไมทำไมจะเราไม่ไหวเสียงแหบวันนี้เสียง
คือตอนนี้การร้องไงคือเขาเขาจะมีนางแบบมาเดินใส่ชุดวาโก้เลย เป็นนางแบบฝรั่ง
อ๋อ
แล้วคือเขาบอกว่าเออเขามองห้ามมองระดับระดับระดับต่ำ ซึ่งมันจะดูไม่ดีแต่เราตัวเราเนี่ย
ครับ อ๋อคือแบบพระสูง
ตัวฝรั่งสูง และตัวเรา ก็มองระดับสายตาแหละ
เออใช่
เออนั่นใช่ไหมนะครับก็คือว่า
ใช่ถูกถูก
จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับในพรุ่งนี้สู้ตาย
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวเดี๋ยวลิจะส่งพี่แจ็คไปขโมยซินเหล่าเหล่าบรรดานางแบบให้
ได้เลย คือเดินปุ๊บเนี่ยนางแบบฝรั่งตาย
ตาย
ใช่เพราะว่าพี่แจ็คถอดเลย
คน
<laughs> ถอดถอดเดิน ถอดเดินโอ้โห เราเล่น
ให้เกียรติเขาบ้างลิศให้เกียรติพี่แจ็คบ้าง
อ๋อ ครับ ครับ
เอออ่ะท้ายสุดเดี๋ยวเราจะรอเชียร์ดูนะคะ
ครับ
ครับ
ห้ามหลับนะคะห้ามหลับ
ก็วันนี้ถือว่าเพิ่งผ่านวาเลนไทน์มา
ค่ะ
ครับ
ไม่กี่วันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมอบความสุขให้แฟนได้เต็มที่กับ Featuring Night on the Beach วันนี้ครับผม
ค่ะ
พี่แจ็คไม่ควรแซวกันอย่างนี้
มาเขาแซวตัวเอง
อ๋อโอเคครับก็สำหรับ Featuring Night on the Beach
เลยครับผมพูดสำเนียงกระแดะมากครับเลย
เป็นแบบสำเนียงอเมริกาอเมริกันอเมริกันอืมก็สำหรับ
อเมริกาโตในเขมรหรือเปล่า
ครับสำหรับ Featuring Night on the Beach นะครับวันนี้โอเคไหม
ขอนแก่นขอนแก่นเลย
ก็โอเคสำหรับ Featuring Night on the Beach นะครับวันนี้ก็อ่าก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเนาะเพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากคอนเสิร์ตที่อยู่ในฮอลล์ในกรุงเทพนะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศที่พัทยานะครับริมชายหาดดูว่าวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหน แล้วก็จะมีความสุขแค่ไหนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี ขอเสียงให้กับกันด้วยครับบางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ เมื่อเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเราใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาเธอไม่เคินตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เอาเรียกหน่อยได้ไหมครับ ก็คนมันยังไง ก็เลยชอบกันง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าก็ทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปเอาว่า อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่
ที่อาจจะตีตัน รอยร้าวที่เราได้เจอ ไม่อยากจะ รับรู้มัน เป็นรางร้ายที่เตือนว่าสักวัน จะหลีกมันยังไงเพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า กว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉันและเธอจะยอม เลิกรา
ต่างก็รักกัน แต่ก็รู้กัน ว่าความฝันมันเลือนลาง เมื่อเราสองคน อยู่บนหนทาง ที่อาจจะตีบตัน รอยร้าวที่เราต้องเจอ ไม่อยากจะรับรู้มัน เป็นลางร้ายที่เตือนว่าสักวัน จะหลีกมันอย่างไร เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า กว่าที่ตัวฉัน จะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉันและเธอจะยอม เลิกรา
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่จิ๋วอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ
เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า กว่าที่ตัวฉัน จะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉัน และเธอจะยอม เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารัก รักนั้นยิ่งใหญ่ ที่มีไว้ ให้เธอ คนนี้ คนเดียว